สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้านะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Power Case นะคะ เป็นทั้งเคสและ Power Bank ในตัวนะคะ วิธีใช้งานก็ง่ายแสนง่ายนะคะ พกพาได้สะดวกด้วยค่ะ เราถอดข้างบนนะคะ เพื่อที่จะใส่โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะคะ นี่เราก็สไลด์ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ เอาที่เราถอดเมื่อกี้ มาใส่ที่เดิมนะคะ แล้วเราก็กดปุ่ม power นะคะ เพื่อ เปิดใช้งานนะคะ เพื่อชาร์จ เราใส่ power case power case แล้วเราก็สามารถถ่ายรูปนะคะ หรือว่าฟังเพลงของเราได้ตามปกตินะคะ เพราะว่ามันจะมีรูไว้ให้ แล้วก็ทั้งหมดในกล่องนะคะ ก็จะประกอบด้วย power case อันนี้ power case สำหรับ iPhone ห้า เอส นะคะ ก็จะมี สี่พันสองร้อย แอมป์นะคะ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี แถมไปในกล่องให้ค่ะ